เอ้ยกูเยอะไปเปล่าเฮ้ยแบบนี้กูไม่ไหว กูดีแล้วพี่ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับพี่
และเรื่องเริ่มต้นขึ้นในยุคของอียิปต์
ฮัลโหลว่าไงวันนี้ผมมาอยู่ที่อียิปต์ผมอยากลองเล่น map แนวอียิปต์มานานแล้วอ่ะโอ้นี่คือเมืองที่เราจะมาอยู่แล้วเนี่ยชื่อเมืองอะไรเมมฟิสเหรอโอ้มีรูปเทพราแล้วก็อนูบิสเดอะฮักแล้วก็โซเบิร์กบางทีผมก็สงสัยว่าเทพอียิปต์เป็น furry หรือเปล่าวะผมเป็นสัตว์เกือบทุกตัวเลยแล้วเราจะเข้าไปเมืองนี้ได้แล้วต้องทำไงนี่เราต้องเป็นประชาชนก่อนนะ ใช้2 บาทมีแค่ 0.5 บาทเองผมไม่ใช่ประชาชนเหรอเฮ้ยเขามาทำอะไรเจ้าไพร่พลออกไป โอเคงั้นไปหาเงินก่อนแล้วกัน หน้าที่เราคือต้องทำนาใช่ไหม
ที่นี่มันห่วยใช่ไหมเลย แล้วก็ร้อนด้วย
โอ้จะเปลี่ยนชื่อผมยังไงครับ
ฉันขอพูดเลยนะว่าเราไม่ได้รับเงินตามที่ควรได้เราควรจะได้มากกว่านี้
เฮ้ยโอ้ฝนตกโอ้ยเข้างอกแล้วโอ้ฝนตกยูฮู ไหนดูสิขายได้เท่าไหร่ ฮะ2 สตางค์เฮ้ยบ้าปะเนี่ยของในเมืองมันเท่าไหร่เนี่ย อ้าวมานะเป็นคนทำงานจนตายปึ๊บเราเก็บหมดแล้วได้มาทั้งหมด3 บาทพอซื้ออะไรไปเนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยแร่เหล็กอุ้ยมีคนทำแร่เหล็กร่วงโอ้ยอุ้ยอุ้ยขอเลยขอเลย อุ้ยน่าจะขายได้ราคาดีนะเนี่ย ลงผมมาขายแร่อู้ขายถ่านได้ตั้ง 2.5 บาทขายเลย
Nope.
มันบอกว่ามันไม่ทำการค้ากับไพร่พลอยากมีเรื่องเหรอวะ เดี๋ยวพระวงศ์มาแล้วถอยไปเดี๋ยวก็ฟันหรอกโอชาบูโอ้ทันได้โปรดให้ตังค์ด้วย ดีมากเลยเคอันนี้นะเศษเงินเอาไป10ดีเบนโอ้ขอบคุณครับ
Nope.
ไอ อันนี้เขียเอาใหม่โอ้ขอบคุณครับฮัลโหลประชาชนมาเอาเศษเงินเร็ว
Nope.
โอเคฉันกลับก่อนนะประชาชนเจอกันกับวังและโคตรร้อนเลยผมเพิ่งสังเกตว่าไอ้คนที่ให้เงินเราตะเกียมันมีเงินอยู่ 9,000 มันให้แค่10 บาท โอ้ฝนตกอู้มีบ้านด้วยเหรอเนี่ยโอ้น่าจะเข้าไปอยู่ได้นะ10 บาทโอเคเฮ้ยแกไม่ใช่ประชาชนในเมืองนี้ดิเข้ามาได้ไงฮะเหยียดเตอถอยกลับไปเลยไอ้ไพร่พลเลยโอเคถอยก็ถอยมาเป็นประชาชน2 บาท เอาล่ะตอนนี้ผมเป็นประชาชนของเมืองนี้แล้วแต่งตัวดูมีภูมิฐานขึ้นนะเนี่ยโอเคแล้วในเมืองมีอะไรให้ทำบ้าง โอ้ร้านข้าวต้องรีบไปซื้อแล้วไม่งั้นเราจะหิวน้ำกับข้าวตายขอน้ำหน่อยครับเท่าไหร่อ่ะ2 บาท เพิ่มแค่นี้อ๋อมันมีระดับของอาหารด้วยนี่นะงั้นเอากูดละกัน อ๋อเพิ่มเยอะขึ้นจริงด้วย
ไม่เพื่อนฉันขอเงินหน่อยได้ไหมฉันไม่มีเงินเลย
โอเคโอเค2 บาทนะเอาไป โอ้ขอบคุณครับโอ้คนเยอะจังเลยเฮ้ยใครอยู่ตรงกลางอ่ะเฮ้ยฟาโรห์โอ้ท่านฟาโรห์ขอน้ำหน่อยครับ โอ้ฟาโรห์ไม่ให้น้ำเราเลยอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ Temple of God วิหารแห่งพระเจ้าเหรอ มีวัวด้วยไปสังเวยเหรออ๋อมันเอาไปเพิ่มความสุขของเทพว่ะจงระวังเว้นแต่นักบวชเท่านั้นถึงจะเข้าได้ถ้าเข้าจะต้องตายทันทีเมื่อเข้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คิดว่าคำขู่แค่นี้จะหลอกคนได้เหรอไหนข้างในต้องมีทอง เอาเข้ามาทำไมดิ ขอ pickaxe 1 อันครับ นี่ใช่ไหมเหมืองผมซื้อมาลงทุนขุดเหมืองโดยเฉพาะเลยอ่ะ เอาราเสร็จแล้วแล้วก็เอาไปขาย มาแล้วเป็นประชาชนแล้วน่าจะขายได้ โอเคได้มา4 บาทกำไรไม่เลว ผมขอถอนคำพูดนะไอ้ค่าข้าวมันแพงมากเลยอะตั้ง7 บาทหักลบกันแล้วไม่เหลือสักบาทเลยตอนนี้
ท่านครับผมต้องการอาหารขอหน่อยได้ไหมครับผมไม่มีเงินเลย
ก็ทำงานเองสิ แม่กินภาษีก็พูดได้สิอย่างนี้เดี๋ยวผมจะกลับไปขุดแร่อีกสักหน่อยแล้วกันน่าจะมีแร่ดีๆบ้างมีอะไรบ้างเนี่ยมีแต่ถ่านโอ้ เฮ้ยรูบี้โอ้โหที่คุณไม่ได้เอาถ่านก็ได้ เอาละได้เวลากลับไปขายถ่านแล้ว ไหนเราลองมาดูในวังที่มันจะมีอะไรบ้างเนี่ยเห็นว่าพวกฟาโรห์อยู่แต่ในนี้ โอ้ จะดีกว่าอยู่ข้างนอกเยอะเนี่ยดีมากตอนนี้หาคนชื่อดักนั่นซะดักเหรอเคียใครเหรอแค่เท็ดเวอร์ฉันมีเรื่องที่ต้องคุยกับเขาหน่อยเอลิชาไปตามหาเขาหน่อยได้เลยเกียรติท่านทีเด ว้าวเธอแก่ว่าฟาโรห์อีกไปเรียกเขาว่าพ่ออีกเลย
พวกดักมันจะแค่ราชวงศ์ของเรา
แกก็ไปหาดักด้วยสิได้เลยครับนายหญิง มาเร็ว ขอให้เจอดักด้วยนะ
ท่านฟาโรห์ครับข้าขอคุยกับท่านเป็นการส่วนตัวได้ไหม
ได้สิมานี่เลยมานี่เลย เอาละเก้าอี้ระว่างแล้วกูนั่งเลย <laughs> เป็นฟาโรห์นั่งเฉยๆเหรอสบายจังรับภาษีอย่างเดียวท่านฟาโรห์ครับ อ้าวแกไม่ใช่ฟาโรห์เหรอเนี่ยของเงินหน่อยครับให้เขา10 เหรียญทีสิกรุณาต่อยผมด้วยครับผมจะต่อยทำไมกูต่อยกูก็โดนจับไปดิ กลับมาเป็นชาวนาอีกแล้วไม่มีเงินเป็นประชาชน เฮ้ยทุกคนฟังทางนี้พูดคำว่ารีโหวตเร็วฟาโรห์มันขโมยเงินภาษีเราเก็บภาษีสูงแต่เราอดอยากใช่แล้วมันเก็บภาษีตั้ง 40% แน่เราต้องฆ่าฟาโรห์ จัดการฟาโรห์รีโหวต อย่ามันมาคนเดียวเล่นมันเล่นมันเล่นมันว่าออกไปคนหัวแดงมาเยอะขนาดนี้เยอะขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะเอ้ยผมเข้าวังมาได้แล้วเข้าวังมาได้แล้วเฮ้ยไอ้ราชวงศ์ดูดิประชาชนอดอยากประท้วงไอ้หัวโล้นลงมา เฮ้ยนั่นฟาโรห์มากต่อยฟาโรห์ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเฮ้ยฟาโรห์ยังหนีอ่ะ โอ้มาส่งเรามาเข้าคุกประชาชนทุกคนฟาโรห์ไม่เคยสนใจอะไรพวกเราเขาเอาแต่แอบแล้วก็ขโมยเงินของพวกเราเร่ KFC KFC เร็วมานี่เร็วพวกเราขึ้นมาข้างบนโดนข้ามหัวฉันไปเลย เฮ้ยเฮ้ รีโวท กลับมาแล้วฟาโรห์ ต่อยมึงเลย เฮ้ยฟาโรห์เปลี่ยนคนใหม่แล้วน่าจะตายแล้วนะคนเก่า เอาล่ะตอนนี้เราเป็นทหารของอาณาจักรเนแหละ เรียกได้ว่ามาไกลมากจากชาวบ้านคนหนึ่งหน้าที่เราให้จับคนหัวแดงใช่ไหม อ้าวหัวแดงถือป้ายอ่ะ เอ้ยถือป้ายประท้วงผิดกฎหมายจับเลย อุ้ยได้คนละ5 บาทเลยเหรอเอาอีกเอาอีก วัยรุ่นทำไร รวยรวยเอาล่ะตอนนี้ผมเพิ่งรู้ว่ามันต้องชาบูก่อนถึงจะเข้าวิหารนี่ได้ป้ายมันติดอยู่ข้างหน้านี่เองอ่ะ โอ้วิหารแห่งอนุบิสโอ้ชาบูเอาวัวมาจากไหนเนี่ยสังเวยวัวตัวนี้ให้กับทวยเทพ แค่นี้เหรอ อุ้ย เฮ้ยไอ้ผู้พยากรณ์เอามา50 บาทเป็นค่าคุ้มครองนายมีตั้ง 2,500 กว่าบาทแล้วฉันจะฆ่าผู้ช่วยแกแล้วแกจะได้เงินมากขึ้นยังไงเล่า
ทำไมจะเอาเงินไปซื้อเสื้อไง
อ้าวพวกนี้เอาฟัน เฮ้ยหยุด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 ไม่ไม่ไม่อย่าฟันกูอย่าฟันกูจะตาย
ก็คุณมากเลยเกิด
ไม่เป็นไรอะหิวผมงำได้เปล่า
แล้วต้องไปหานักบวชนะถึงจะฮิวได้จะเป็นแค่คนพยากรณ์อดีตแต่ฉันให้อาหารได้แล้วเอาไป
ขอบคุณครับ
แล้วก็นี่นะสินน้ำใจ
โอ้ย25 บาทโอ้ยรวยเอาละแถวนี้มันขายบ้านซึ่งเราต้องนอนพักผ่อนเกมนี้มันมีหลอดแรงด้วยเราต้องนอนถึงจะเพิ่ม โอ้ยซื้อบ้านมาแล้วโอ้ยโอ้ยจีสัสมีบ้านของตัวเองแล้วนอนเลย
You are my sunshine, my only Sunshine, you make me happy.
แล้วช่องแชทเขาสแปมอะไรกันเนี่ยสแปมปฏิวัติเต็มเลยเนี่ยเฮ้ยฟาโรห์ไปทำอะไรมา นี่มาเชียร์อะไรกันเนี่ยโอ้มันเยอะจังวะ เฮ้ยเอาไปไอ้พวกกลุ่มผู้ประท้วงเอาไปก่อนฉันขอโทษนะฉันไม่ได้อยากทำอย่างนี้ฉันต้องการเงินเอ้ยนาทีด้านฟาโรห์เฮ้ยเฮ้ย โดนเฮ้ยเอาไป กล้วยเหรอ ฟันฟัน มา ฟัน ฟัน เออ เออกูเยอะไปเปล่าเฮ้ยแบบนี้กูไม่ไหวแล้ว <laughs> กูดีแล้ว พี่ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ พี่ครับ มันแพงนะครับเป็นการ โอ้ย โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับนะแต่ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจมากเลยนะครับแรกที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับนะคลิปนี้ลงช้าไปไหมครับผมที่จริงผมจะลงก่อนหน้านี้1วันแต่ติดสอบแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมขาดคนสมัครสมาชิกอีก3คนถึงจะอัปโหลดอีโมจิใหม่ได้ผมอยากอัพมากเลยโอเคแต่ก่อนจะกลับไปก็ต้องมีคำถามก่อนเรื่องคำถามคือแต่คุณมาอยู่ในอียิปต์คุณจะทำอย่างไร นะโอเคสำหรับเกม Egyptian Roleplay ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า